สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มี ต่อด้วยวิดีโอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไป วัดพระแก้วน้อยหรือพระธาตุจอมเพชร ก็รอบๆก็เป็นภูเขา อันนี้วิวด้านรอบนะคะก็จะเป็นต้นลีลาวดี อายุร้อยกว่าปี มองเห็นไกลๆขาวๆนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ ก็จะเป็นวิวเมืองเพชรบุรี
วิวสวยทำไมทางทะลุตรงนี้เห็นกันเฉย
ค่ะสูงประมาณสิบเมตรได้ค่ะสูงมากต้นลีลาวดี เห็นไกลๆก็คือพระธาตุจอมเพชรนะคะอันนี้คือทางเดินไปพระธาตุ ก่อนถึงพระธาตุแวะตรงนี้ก่อนนะคะ ข้างพระราชวังเมื่อกี้นะคะ ไกลๆก็คือพระธาตุจอมเพชรนะคะ อาจจะไม่ถึงนะคะวันนี้ให้ดูไกลๆแล้วกันนะเพราะว่า ต้องใช้เวลาเดินทางไกลปีนเขาไปอะค่ะใช้เวลาหลายชั่วโมงเลย ปราสาทที่เราขึ้นไปชม ตอนที่ไลฟ์สดเมื่อกี้นะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะนี่ตรงนี้
หอชัชวาลครับหอดูดาวครับ
อ๋อเป็นหอดูดาว
ใช่
มาดูอันนี้เขาเรียกอะไรนะพระจันทร์ดูพระจันทร์ไปก่อน พระจันทร์เห็นก็เห็นชัดเจนอยู่นะ แล้วมีกล้องดูดาวไหมคะ
ไม่มีครับเป็นเป็นหอแค่ใช่ใช่
มีแต่หอ อ๋อเดี๋ยวขึ้นไปดูหอดูดาวกันค่ะ อันนี้ทางขึ้นเอามืดมาก ทางขึ้นหอดูดาวนะคะ นี่คือทางขึ้นนะคะ เกิด เอาอันนี้คือทางขึ้นนะคะทางขึ้นหอดูดาว อ่านี่คือด้านบนนะคะของหอดูดาว อันนี้ด้านบนโดมโดมสูงสุดของหอดูดาวนะคะโอ้ยลมเย็นมากเลยค่ะ จากที่จะไป พระธาตุจอมเพชรเรามาถึงหอดูดาว ไม่ลม โอ้ลมเย็นมากเลยค่ะอันนี้เห็นวิวโดยรอบ วิวโดยรอบเมืองเพชรบุรีค่ะ ที่เห็น ขาวๆคือดอกลีลาวดีนะคะ อ่าเราเงยเงยหน้าขึ้นนิดนึงเราก็จะเห็นพระจันทร์ อ่าเนี่ยค่ะพระจันทร์ พระจันทร์บนท้องฟ้า วิวโดยรอบนะคะ วิวโดยรอบเมืองเพชรบุรี ไกลๆนะคะพระอาทิตย์ อันนี้ก็คือจะเรียกว่าโดยรอบนะคะเห็นวิวโดยรอบเลย ลมเย็นมากเลยค่ะอันนี้ก็เดินโดยรอบแล้ว
มาเน่ มานี่เดี๋ยว